ต้มกะทิสายบัวปลาส้ม วันนี้นะคะเคจะต้มกะทิสายบัวปลาส้มค่ะปลาส้มเคก็ทำเองนะคะสายบัวซื้อมาจ้ะซื้อมาจากคุณยายในตลาดมาดูเลยนะคะต้มกะทิสายบัวปลาส้มก็มีปลาส้มค่ะหนึ่งตัวพอจะกินสายบัวสายบัวน้ำกะทิพริกทอดตะไคร้หอมใบมะกรูดกระชายแล้วก็พริกชี้ฟ้าน้ำตาลชูรสค่ะแค่นั้นค่ะไปดูนะคะไปค่ะน้ำกะทิค่ะลงไปเลยน้ำกะทิครึ่งลิตรตามด้วยพริกชี้ฟ้ายี่สิบเม็ดกระชายห้าหัวหอมแดงหอมแขกหอมแดงหนึ่งหัวตะไคร้สองต้นค่ะใส่ลงไปเลยปรุงรสเลยค่ะน้ำตาลปี๊บครึ่งก้อนผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟน้ำปลาทิพรสค่ะหนึ่งช้อนแกงปลาส้มค่ะหนึ่งตัวปลาส้มปลานิลเคลียร์ทำเองสายบัวค่ะสายบัวขาวสองขีดไม่ต้องใส่น้ำมะขามนะคะเพราะว่าปลาส้มเนี่ยเปรี้ยวมากเปรี้ยวแล้วก็ดูกนิ่มๆสุกแล้วนะคะพริกทอดค่ะยี่สิบเม็ดใส่ลงไปเลยตามด้วยใบมะกรูดสิบใบแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะต้มกะทิสายบัวปลาส้มค่ะค่ะชิมเลยนะคะอายด้วยค่ะหอมกระชายนี่ค่ะเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะอืมน้ำลายไหลคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย